สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service วันนี้เรามาส่งงานสำหรับรถ MG ป้ายแดงนะครับผม ติดตั้งฟิล์มเซรามิก Hi Kool UV Care 400 นะครับบานหน้า 60% ครับ รอบคัน 80% ครับ พาไปดูบานหน้ากันครับ บานหน้ารหัสตัวหน้านะครับ 60% นะครับ UV 15A ครับ ดำนอกใสในครับ รอบคัน 80% ครับ UV 05A ครับ รอบคันครับ นะครับบานข้างก็ 80% ครับ พาไปดูด้านในกันครับ ด้านในครับ บานหน้า 60% ครับ บานข้างครับ 80% นะครับ รอบคันครับ บานข้างครับ 80% นะครับ ดำนอกใสในอย่างแท้จริงนะครับสำหรับตัวเซรามิก Hi Kool UV Care 400 นะครับ สนใจติดตั้งฟิล์มนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 089 065 3429 นะครับผมร้าน AP Auto Air Service นะครับยินดีรับใช้ครับ สวัสดีครับ